หงอคงเจ้าละวาดแดนสวรรค์เง็กเซียนฮ่องเต้ไปรับสั่งให้ข้ามากำจัดเจ้าทำลายพวกกวดซันในสิ้นซาก
ข้างอคง พญาวานอนผู้รูปรอมีตำแหน่งเป็นฉีเทียนต้าสั้นเทียบเท่าสวงสวรรค์ใครจะบังอาจที่จะมาปราบข้าได้ล่ะ ดี เมื่อเหล่าเทพสวรรค์ยกพวกมากันถึงขนาดนี้ ข้าก็อยากจะลองดีเหมือนกันละเนอะ โย่สุนหงอคงอยู่ทำไมต้องกลัวเจ้า ทัพลิงปรากฏตัว
หลังเสิน ข้าให้เจ้าไปปราบสุนหงอคง แต่ว่าเจ้ากลับมาเสียก่อนเนี่ยเพราะอะไรเหรอ
ขอเดชะ หม่อมฉันปะทะกับซุนหงอคงใกล้จะชนะขาด แต่ซุนหงอคงมันเจ้าเล่ห์นักไม่ยอมปะทะซึ่งหน้าผลุนพลันหนีไปก่อน ที่หม่อมฉันกลับมาเนี่ยเพื่อขอพระราชทานกระจกวิเศษ เพื่อจะหาตัวมันอีกครั้ง
จีหลิงเสิน
พะยะค่ะ
นำกระจกวิเศษให้เขา ดูซิว่าเจ้าลิงกังนั้นมันอยู่ที่ไหน
พะยะค่ะ ขอเดชะ บัดนี้เจ้าลิงโลกันอยู่ที่เจินจินเมี่ยวพะยะค่ะ
หลังสันจะสู้ฉีเทียนต้าสั้นได้ไงเอาละ สุนก็คงจะรื้อศาลเจ้าของเจ้าทิ้งให้เจ้าอ่อนตายซะเลย ฮะ ยะ
ยังขาดอาวุธนี่นะ
คารวะท่านนายพล
ตามสิบาย มีอย่างรายงาน
เป็นปกติธรรมดาครับบ้างก็มาเซ่นไหว้บ้างก็มาบนบานศาลกล่าวบ้างก็มาบนขอหวยรวยเบอร์กันครับ
แล้วเข้ามาบนบานอะไรแก้บนอะไรกันบ้าง
ก็มีมาขอมาแก้หลายอย่างนะฮะคุณหวังฉีลูกสาวท่านหวังมีการศึกษาดีมาบนจะได้สามีรูปงามนิสัยดีมีความรู้
งั้นข้าจะต้องทำให้เขาผิดหวังได้ผัวพิการมีกลิ่นตัวเหม็นหึงหน้าตาขี้เหร่ชั่วชีวิตตบตีกันไม่มีความสุข
จะคือ
แต่ว่านางเป็นคนที่มีเมตตาตามกฎของสวรรค์แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะท่าน
ข้าประสงค์อะไรมันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ให้เถียง
คือ วันก่อนมีนักเลงคนหนึ่งเที่ยวเกะกะระรานหาเรื่องหาราวเขาไปทั่วไม่มีใครชอบหน้าเขาเลยเขามาบนบานขอให้อายุยืนถึง100 ขวบนะครับ
ดี ข้าจะให้เขาตามที่เขาขอก็แล้วกัน
จ้ะ
อายุยืน100 ปีร่ำรวยมั่งมี
แต่ว่า คือ
ลูกชายคนโตจะได้เป็นจอหงวน
คือว่าแต่เท้าครับเขาทำความชั่วมากไปสมควรได้รับนะครับ แต่เท้าได้กดโปรดใคร่ครวญ
เฮ้ยป้าให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นห้ามเถียงเด็ดขาดรู้ไหม
จะ เฮ้ยมาแปลก
เจ้าออกไปได้
คือท่านนายพลครับจะให้เราไปไหนล่ะครับ
ข้าสั่งให้ไปก็ไปสิ
ออกไปไปสิไปสิไปดิไปดิก็ไปดิ
ไปที่ไป ก็ไปที่ไป
แปลกจริง
นั่นสิไม่เคยพบ
ไม่ใช่ ท่านนายพลทำไมท่าน
บังอาจนัก ทำไมไม่ทำตามหน้าที่ของเจ้าเห่าฟ้า
ไหนกันแน่เลยฮะ
นั่นสิท่านเทพและเทพองค์ที่อยู่ข้างใน
เขาคือซุนหงอคง
เอา
เขาปลอมตัวเป็นข้าลงมาก่อเรื่อง เขาทำอะไรไปบ้าง
มิน่า คือว่าเขาเปลี่ยนแปลงคำบนบานของมนุษย์จากนี้กลายเป็นร้ายตอนนี้บัญชีวุ่นวายสับสนไปหมดแล้วนะครับ
เจ้าลิงหน้าขนข้าจะจัดการเจ้าเอง เฮ้ย
รถลาก็ไม่ติดดีนาทำไมจะมาช้าอย่างนี้แล้วฮะข้าฉีเทียนต้าเซินเจ้าของถ้ำสุยเหรียญต้องจำได้ไหม ฮะ
ลิงหน้าขนเจ้าก็ไม่แหงหานเกินไปแล้ว
อะไรกันล่ะ เขามาทำงานให้กับเจ้าเจ้าน่าจะขอบคุณข้าสักคำนี่นะหุ้ยขาดมารยาทจริงๆเลยแช่
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าต้องตายเฮ้ยเฮ้ย
ดีเล่นซ่อนหากันดีกว่าเนอะ